สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาคุณไปล้วงเกมการเมืองต่างประเทศที่ร้อนแรงที่สุดเกมหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หัวข้อคือฮุนเซนจะหักหลังทรัมป์เกมสองหน้าใกล้แตก เราจะเล่าแบบตรงไปตรงมา หนุนมุมประเทศไทยอย่างชัดเจน แต่คงความสุภาพและให้เกียรติประชาชนเพื่อนบ้านนะครับ เป้าหมายไม่ใช่การปลุกความเกลียดชัง แต่คือการชนะด้วยข้อเท็จจริง กติกา และวุฒิภาวะของไทย ก่อนวิเคราะห์เรามาปูพื้นหลังแบบกระชับ ปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเกิดเหตุปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ผู้เสียชีวิตจำนวนหนึ่ง และประชาชนอพยพจำนวนมาก สุดท้ายทั้งสองฝ่ายตกลงหยุดยิง ผ่านโต๊ะเจรจาในภูมิภาค และมีการผลักดันกลไกผู้สังเกตการณ์ลงพื้นที่เพื่อลดความเสี่ยงความเข้าใจผิด ในท่ามกลางบรรยากาศนี้มีสัญญาณทางการเมืองต่างประเทศที่น่าจับตา กัมพูชาส่งสัญญาณชื่นชมบทบาทของสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะชื่อของ Donald Trump เพื่อยกระดับภาพสันติภาพคำถามคือ ถ้าผลประโยชน์เปลี่ยน ฮุนเซนพร้อม หักหลัง หรือเปลี่ยนขั้วหรือไม่ และถ้าพร้อมจะทำอย่างไร ชั้นที่ 1 ลายมือเก่าของผู้นำกัมพูชาในเกมสมดุลมหาอำนาจ กัมพูชาอาศัยจีนเป็นหลักในเรื่องการลงทุนและยุทธศาสตร์ แต่ก็ส่งสัญญาณเปิดช่องคุยกับสหรัฐเสมอ ตัวอย่างเชิงสัญลักษณ์คือ โครงการทางทหารและท่าเรือยุทธศาสตร์ที่ถูกเพ่งเล็ง ที่ฝ่ายกัมพูชามักย้ำว่าพร้อมต้อนรับทุกชาติ สรุปคือนี่ถือวิธีเล่นแบบได้ประโยชน์สูงสุดก่อน เหลืออะไรค่อยว่ากันภายหลัง ชั้นที่ 2 อำนาจจริงอยู่ที่ใคร แม้ฮุนมาเนจะเป็นนายกรัฐมนตรี แต่บทบาทของฮุนเซนในฐานะผู้นำเงายังคงชัดเจน เขายังเป็นผู้กำหนดทิศในจังหวะสำคัญ โดยเฉพาะด้านความมั่นคง เมื่อวิเคราะห์เกม เราจึงต้องอ่านสัญญาณจากฮุนเซนเป็นหลัก ชั้นที่ 3 จุดเปราะของเดียวกับสหรัฐอเมริกา ถ้าสหรัฐต้องการของจริง เช่น การลดอิทธิพลทางการทหารของจีนในพื้นที่ยุทธศาสตร์ นั่นคือโจทย์ยากสำหรับพนมเปญ เพราะจีนคือกระดูกสันหลังทางเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์ของกัมพูชา แปลว่าถ้าของแลกของสหรัฐแพงเกินไป ความเป็นไปได้ที่จะเฉียงออก หรือชะลอผัดวันย่อมเพิ่มสูงขึ้น สรุปกลางให้ชัด มีโอกาสที่ฮุนเซนจะหักหลังเชิงยุทธศาสตร์ ไม่ใช่แบบโฉงฉาง แต่เป็นการค่อยๆ เปลี่ยนท่าทีเมื่อรีดประโยชน์ได้ครบ อย่างไรก็ตามในระยะสั้นเขาจะยังเดินเกม เอาประโยชน์ให้คุ้มก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนบทเมื่อถึงเวลา ต่อไปคือ 3 ฉากสมมุติที่บอกทิศทางความเป็นไปได้ ฉาก 1 จูงสหรัฐล็อกดีลเศรษฐกิจ ยอมให้ท่าทีเชิงมิตรเกิดขึ้นบ้าง แต่ยังรักษาโครงการยุทธศาสตร์กับจีนไว้เป็นหลัก รูปแบบนี้คือหักหลังแบบครึ่งๆกลางๆ หรือพูดให้เข้าใจง่าย ได้ของจากคุณ แต่ของใหญ่ยังอยู่กับอีกฝ่าย ฉากที่ 2 สหรัฐขอของยากเกินไป พนมเปญจึงตีจากแบบนิ่มๆ ชะลอการตัดสินใจ เลื่อนการเจรจา แล้วอ้างหลักอธิปไตยในประเทศ ผลลัพธ์คือเกมกลับสู่สมดุลเดิม จีนยังเป็นหลัก ฉากที่ 3 หยุดยิงร้าว เกิดเหตุย่อยบ่อยครั้งทำให้ภาพสันติภาพเสื่อมน้ำหนัก เมื่อเครดิตไม่คุ้มค่าอีกต่อไป กัมพูชาอาจหันกลับไปใช้ชาตินิยมภายในเพื่อรักษาฐานในประเทศ แล้วไทยล่ะ ควรโต้กลับอย่างไรให้สะใจและได้แต้ม ผมสรุปเป็นสูตร 3 T T แรก Truth ยิงด้วยข้อเท็จจริง ใช้การ์ดโมเมนต์ข้อเท็จจริงสั้นๆ 3-5 บรรทัดต่อ 1 ประเด็น อธิบายว่าเกิดอะไรขึ้น ไทยทำอะไร อิงกติกาใด ตัวอย่างประโยคพร้อมใช้ ประเทศไทยยึดกระบวนการตามกฎหมายและหลักมนุษยธรรมครับ เพื่อความปลอดภัยของประชาชนทั้งสองฝั่ง ไทยจึงดำเนินมาตรการ ข้อเท็จจริงล่าสุดคือ ดังนั้นข้อกล่าวหาเดิมจึงไม่ถูกต้อง T ที่ 2 โทน แข็ง สุภาพ ชัด หลีกเลี่ยงการเหมารวมคนกัมพูชาทั้งหมด ให้ระบุว่าบางกลุ่ม บางเพจ บางข้อความ ย้ำเส้นแบ่งว่า เราปกป้องอธิปไตย แต่เคารพเพื่อนบ้าน ตัวอย่างประโยคพร้อมใช้ ไทยพร้อมคุย แต่คุยบนกติกาเดียวกันครับ เราเข้มเรื่องความมั่นคง เพราะหน้าที่คือปกป้องคนไทยทุกคน เห็นต่างได้ แต่ข่าวเท็จทำให้คนบริสุทธิ์เดือดร้อนครับ T ที่ 3 Tactics ยุทธวิธีลงสนามจริง 1. ผลิตคอนเทนต์สั้น ถี่ อ่านง่าย 2. ใช้ม่านภาพ ไทม์ไลน์ อินโฟกราฟิก ปิดเกมการเล่าแบบเลือนๆ 3. ดึงเสียงจริงจากพื้นที่ เกษตรกร อาสาสมัคร เจ้าหน้าที่แพทย์ 4. โชว์ซอฟต์พาวเวอร์ไทย กีฬา อาหาร ดนตรี อาสา ใจกว้างแต่มีหลัก 5. ตั้งศูนย์ข้อมูลและสายด่วนเดียวสำหรับแจ้งเหตุ ข่าวลือ และการท่องเที่ยวปลอดภัย แนวทางเชิงยุทธศาสตร์ของไทยอีก 4 แนวคือ 1. จับคู่กรณีไว้ในกติกา ดันผู้สังเกตการณ์ทำงานจริง บันทึกหลักฐานทุกเหตุ 2. ล็อกสหรัฐด้วยผลประโยชน์พหุภาคี ให้เห็นว่าเสถียรภาพฝั่งไทยคือของจริง จับต้องได้ 3. ปิดเกมข่าวลือเร็ว ยิงข้อมูลสั้น แผนที่และเวลาอย่างเป็นทางการ 4. รักษาความพร้อมในสนามจริง แข็งได้ แต่แข็งอย่างมีเหตุผลไม่ตกหลุมยั่วยุ สัญญาณเตือนล่วงหน้า 1. ถ้าเห็นโครงการยุทธศาสตร์ฝั่งจีนรุกลึกโดยไร้ของแลกจากสหรัฐ 2. ถ้าหยุดยิงเริ่มร้าวถี่ ภาพสันติภาพเสื่อมแรง 3. ถ้าชาตินิยมในพนมเปญถูกเร่งแทนการคุยบนโต๊ะภูมิภาค 4. ถ้าบทบาทผู้สังเกตการณ์ถูกลดลงโดยไม่มีเหตุผลที่โปร่งใส คำถามชวนคิดสั้นๆ ก่อนจบ ถ้าคุณทำคลิป 60 วินาทีอธิบายจุดยืนไทย คุณจะเลือกข้อเท็จจริง 3 ข้ออะไร คุณอยากให้ไทยแข็งกว่านี้ตรงไหน แต่ยังสุภาพและได้ใจโลก เมื่อเจอคอมเมนต์โจมตีด้วยข่าวเท็จ คุณจะตอบกลับด้วยประโยคสั้นๆ ว่าอย่างไร
สรุปวันนี้คำถามว่าฮุนเซนจะหักหลังทรัมป์หรือไม่คำตอบคือมีโอกาส หากผลประโยชน์ไม่คุ้ม ระยะสั้นเขาจะรีดประโยชน์ให้คุ้มก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนบท ส่วนไทยเราจะไม่ตะโกนแข่งกับใคร แต่จะยืนบนกติกา สื่อสารโปร่งใส รักษาความพร้อม และดันภูมิภาคให้ทำงาน ฝากกดติดตามและแชร์ตอนนี้ให้เพื่อนที่อยากฟังด้วยนะครับ แล้วพบกันตอนหน้าครับ สวัสดีครับ